างเป็นตัวอุ้ยใส่กางเกงแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ย
ใส่กางเกงสองก้อนแล้วใส่กางเกงสองก้อน
ไม่ได้เสริมก้อน
อั้ม พัชราภากรี๊ดลั่น เปิดประตูเจอพี่เอเปลี่ยนกางเกง เห็นหมดความลับนางฟ้า เป็นคู่ซี้คู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดแล้วค่ะสำหรับอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ และเอ ศุภชัยสองซุปตาขวัญใจแฟนๆทั่วทั้งประเทศ แถมล่าสุดค่ะบนอินสตาแกรมของอั้ม พัชราภา ก็ยังได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอตอกย้ำความสนิทซี้ปึ๊กให้บรรดาแฟนคลับต้องยิ้มตามจนแก้มปริซึ่งเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นตอนที่อั้ม พัชราภาบังเอิญเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวของเอ ศุภชัย และได้พบกับช็อตเซอร์ไพรส์ระดับ 10 เต็ม 10 เพราะเป็นจังหวะที่ผู้จัดการดาราซุปตากำลังใส่กางเกงพอดีเป๊ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะจังหวะที่อั้ม พัชราภาต้องร้องกรี๊ดด้วยความตกใจไปแล้ว เจ้าตัวก็ยังเหลือบไปเห็นกางเกงเสริมสะโพก ซึ่งเป็นความลับนางฟ้าอีกอย่างของพี่เอ ศุภชัย ก่อนจะหยิบขึ้นมาส่อง แล้วก็แซวขำๆด้วยความเอ็นดู เล่นเอาบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวสนุกสนานคึกคักหนักมากเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่แฟนๆ หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าว นอกจากทุกคนจะเข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารักของทั้งคู่อย่างล้นหลามแล้ว ในช่องคอมเมนต์ทุกเสียงยังบอกตรงกันอีกด้วยว่าอั้มเอแกงกันได้สนุกสนานถึงเครื่องจริงๆ
เที่ยงบันเทิงสดนะคะ เที่ยง 15 นาทีนี้นะคะ ก็เรามาแป๊บเดียวเองค่ะ มาพูดคุยนิดนึง ก็อยากขายของบ้างเล็กน้อยเฮ้ยไปหาชิงชัยกันเมื่อกี้ไปหามาแล้วนางแต่งตัวอยู่เดี๋ยวออกมาก่อน นางแต่งตัวอุ้ยใส่กางเกงแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ย
ใส่กางเกงสองก้อนแล้วใส่กางเกงสองก้อน
ไม่ได้เสริมก้อนไม่ได้เสริมก้อนที่ underwear ทั่วไปไม่มีเสริมก้น
นางใส่กางเกงสองก้นอยู่
ก้นจริงมีก้นจริงค่ะก้นจริงน้องอ้ำอ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่น้องอ้ำไอ้นี่กางเกงคนอื่นยิ้มเอาไปของมึงไม่ใช่ของกูเอาไปเลยไม่ใช่ของพี่เอ
อยากเห็นว่าใส่นะเอาไปเอามาดิเอไม่ต้องใส่เอามาดิ
เออ
อ่ะเก็บไปลูก
ไม่ต้องใส่ละไม่ต้องใส่พี่เอไม่เคยเสริมก้นน้องอ้ำใช่พี่น้องอ้ำดูดิตูดจริงหมดเลยนี่
ไม่เคยสองก้นเหรอ แบนแป๊ดเลยอ่ะ
เนี่ยแบรนด์แท้เห็นไหมคะ
อุ้ยนี่เสริมมาชัดเลยนะ นักเสริมสอง
น้องอ้ำมายาดิ โอเค